คุณจำไม่ได้เหรอว่าพอลลี่หรือพรฟ้าเขาฟ้องผมสี่สิบแปดล้าน ใส่มงกุฎไปยืนฟ้องผมหน้าศาล ร่วมกับเจ้าของ
ผมเพิ่งเห็นคนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดไปอยู่ที่นั่น อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมบอกเลยว่ามันไม่สอดคล้องเจตนารมณ์ขององค์กร แต่ถ้าทีมภูเก็ตจะเป็นที่ปรึกษาพิจารณาได้ไงว่าเอาคนที่เคยถูกลงโทษติดยาเสพติดมายืนอยู่ตรงนั้นด้วย
นี่คือบาดแผลในใจที่ใหญ่ที่สุด แล้วผมก็ไม่เคยไม่เคยลืม ว่าน้องเคยเอากระทืบ ไม่อยากให้เวทีแกรนด์เกิด
เรียกได้ว่าวงการนางงามไม่ได้พักกันเลยค่ะสำหรับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะมีเรื่องราวดราม่าต่างๆเกิดขึ้นมากมายให้ได้อัปเดตกันแบบรายวันกันท่านผู้ชมเกิดเป็นสงครามนางงามค่ะที่ดูท่าทางนะคะจะหาข้อสรุปให้ลงยากค่ะเพราะว่าในแต่ละประเด็นนะคะก็ยังมีการเติมเชื้อไฟอยู่เรื่อยๆค่ะทำให้ดราม่าที่เกิดขึ้นเหล่านั้นนะคะยังคงร้อนระอุอยู่ตลอดเวลาค่ะรวมถึงประเด็นดราม่าอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ดูท่าทีแล้วจะยังไม่สามารถจบลงได้ง่ายๆค่ะสำหรับประเด็นร้อนนะคะของเจ้าพ่อนางงามค่ะอย่างคุณณวัฒน์อิสรไกรศีลประธานองค์กร MissGrandInternational ค่ะและ Missgrandthailand นะคะที่กำลังกลายเป็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากมายในวงการนางงามค่ะหลังมีประเด็นนะคะเรื่องการทำงานของ PDมิสแกรนด์ภูเก็ตค่ะที่ได้รับหน้าที่ค่ะเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นะคะให้กับเวที Miss SupranationalThailand ค่ะโดยมีอแมนด้าออบดัมค่ะนั่งแท่นเป็น เอ็น ดี ผู้ถือลิขสิทธิ์ของประเทศไทยคนใหม่ล่าสุดพร้อมเปิดตัวนะคะผู้ที่จะร่วมทำงานเป็นพันธมิตรในครั้งนี้ด้วยซึ่งเป็นบุคคลที่วงการนางงามรู้จักและเป็นที่ยอมรับของทุกคนค่ะนั่นก็คือการเปิดตัวสองสาวสวยนะคะอย่างพรฟ้าปุณิกาและแพรวแพรววนิชค่ะมาทำหน้าที่ในตำแหน่งผู้จัดการกองประกวด Miss and Mister SupranationalThailand ค่ะซึ่งเรื่องราวที่ทำให้เกิดเป็นดราม่านะคะเพราะว่าทางด้านของชาวเน็ตแล้วก็เหล่าแฟนนางงามต่างตั้งข้อสงสัยจับผิดค่ะและยกขึ้นมาเป็นหัวข้อให้ได้ตามสืบข้อมูลกันอีกหนึ่งเรื่องราวนั่นก็คือการที่ถูกเชื่อมโยงประเด็นนะคะว่าทางบอสณวัฒน์ค่ะออกอาการไม่พอใจนะคะกับการเปิดตัว เอ็น ดี ใหม่ครั้งนี้เพราะว่ามีการเปิดตัวพรฟ้าปุณิกามาเป็นหนึ่งในทีมซูปราหรือเปล่านะคะที่จะต้องทำงานร่วมกับทีมภูเก็ตค่ะเพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าทางด้านบอสณวัฒน์ค่ะเคยมีเรื่องราวเป็นข้อพิพาทอย่างรุนแรงนะคะถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลฟ้องร้องกันเป็นคดีความอยู่หลายปีค่ะกับพรฟ้าปุณิกาที่เป็นเรื่องราวในอดีตนะคะจนทำให้งานนี้ค่ะเกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายในแวดวงนางงามนะคะโดยทางด้านบอสณวัฒน์เองค่ะก็ยังได้เปิดใจนะคะแล้วก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงประเด็นนี้ด้วยว่ายังมีการแต่งตั้งบางคนขึ้นไปยืนถ่ายรูปหมู่เป็นพันธมิตรกันอันนั้นเนี่ยยิ่งแปลกใหญ่เลยผมแค่อยากจะถามทีมภูเก็ตว่าคุณจำไม่ได้หรอว่าพอลลี่หรือว่าพรฟ้าเคยฟ้องผมสี่สิบแปดล้านเป็นช่วงที่ผมลำบากมากในปีสองพันสิบสี่ใส่มงกุฎไปยืนฟ้องผมอยู่หน้าศาลร่วมกับเจ้าของทุกคนคงจำภาพนี้ได้คือผมไม่เคยลืม และนี่คือบาดแผลในใจที่ใหญ่ที่สุด และทำให้ผมไม่เคยลืมว่าน้องเคยเอาตีนกระทืบไม่อยากให้เวทีแกรนเกิด และในขณะเดียวกันทีมภูเก็ตไปยืนประคองร่วมกัน ส่วนเรื่องของยาเสพติดเนี่ยไม่ได้มองว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องจะดูไม่ดี หลังเสร็จสิ้นกระบวนการแล้ว รับสารภาพแล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้ แต่เราเนี่ยจะไม่เลือกคนที่เคยมีประวัติมายืนอยู่ในจุดที่มีความสุ่มเสี่ยง ซึ่งเราไม่ได้บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนไม่ดี แต่มันเคยมีเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นมาไง ซึ่งเราปฏิเสธยากมากเราให้โอกาสคนเราก็ควรให้โอกาสในการทำงาน แต่ไม่ใช่ represent ก็คือเหมือนเลือดมันจาง เพราะว่าเราเนี่ยเข้มข้นมากในเรื่องของยาเสพติด แล้วเราบอกว่าเราถูกฟ้อง ห้า ปีเศษๆผมลำบากมากในการขึ้นศาลแล้วน้องก็เป็นส่วนหนึ่งที่ดันสุดตัวไปเป็นพยานที่จะทำให้ผมเป็นคนผิด แต่ในที่สุดศาลชั้นต้นก็พิพากษาว่าผมไม่ผิด ก็ยังอุทธรณ์อีกพิพากษาออกมาผมก็ไม่ผิด ยังฎีกาอีก และพิพากษาออกมาอีก ผมก็ไม่ผิดอยู่ดี เพราะว่าผมไม่เคยทำอะไรนอกเหนือจากสิ่งที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นคดีนี้ใช้เวลา ห้า ปีเศษๆตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ถึงปี สองพันยี่สิบ กว่าผมจะหลุดพ้นเรื่องของเวทีนั้น แล้วก็ของพยานร่วมที่ชื่อคุณปุณณิกา เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะยินดีกับเหตุการณ์แบบนี้ขอให้ทุกคนเข้าใจด้วย
มีการแต่งตั้งบางคนที่ขึ้นไปยืนถ่ายรูปหมู่เป็นพันธมิตรกัน อันนั้นยิ่งแปลกใหญ่ ผมก็อยากจะถามทีมภูเก็ตว่า คุณจำไม่ได้เหรอว่าพอลลี่หรือพรฟ้าเขาฟ้องผม สี่สิบแปด ล้าน ในช่วงที่ผมลำบากมาก ในปี สองพันสิบสี่ ใส่มงกุฎไปยืนฟ้องผมหน้าศาลร่วมกับเจ้าของนะฮะ ทุกคนคงจำภาพนี้ได้ ผมไม่เคยลืมครับ นี่คือบาดแผลในใจที่ใหญ่ที่สุด แล้วผมก็ไม่เคยไม่เคยลืม ว่าน้องเคยเอาตีนกระทืบไม่อยากให้เวทีแกรนด์เกิด และในขณะเดียวกันนะทีมภูเก็ตไปยืนประคองร่วมกัน ส่วนเรื่องยาเสพติดอีกส่วนหนึ่ง อันนั้นเป็นนโยบายที่คน <coughs> มีปัญหาเรื่องยาเสพติดไม่ได้หมายความว่าจะเป็นคนไม่ดี <coughs> เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการการลงโทษหรือการรับสารภาพหลังจากนั้นเขาก็ใช้ชีวิตได้ แต่ว่าเราจะไม่เลือกคนที่เคยมีประวัติ มายืนอยู่ในจุดที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะฮะ อันนั้นก็อีกจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนไม่ดี แต่เขาเคยมีเรื่องนี้เกิดขึ้น ซึ่งเราปฏิเสธยากมาก และเราเนี่ยเราให้โอกาสคน แต่แต่เราก็ควรจะให้โอกาสในการทำงาน แต่ไม่ใช่ represent เราถูกฟ้อง ห้า ปีเศษๆผมลำบากมากในการขึ้นศาล และน้องก็ดันสุดตัวนะฮะ ที่จะให้ผมเป็นส่วนหนึ่ง เป็นพยานที่ทำให้ผมผิด แต่ในที่สุดศาลขั้นต้นพิพากษาผมไม่ผิด ก็ยังอุทธรณ์อีก พิพากษาออกมาผมก็ไม่ผิด ยังฎีกาอีก พิพากษาออกมาผมก็ไม่ผิด เพราะผมไม่เคยทำอะไรที่นอกเหนือจากสิ่งที่ถูกต้อง <coughs> เพราะฉะนั้นคดีนี้ใช้เวลา ห้า ปีเศษๆ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ จนถึงปี สองพันยี่สิบ เกือบเกือบเข้าโควิดอะครับ ผมก็จะหลุดพ้นเรื่องของเวทีนั้น แล้วก็ของพยานร่วม ชื่อคุณปุณณิกา เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะยินดีกับเหตุการณ์แบบนี้ ขอให้ทุกคนเข้าใจด้วย
ซึ่งต่อมาค่ะชาวเน็ตนะคะก็ไม่หยุดนิ่งกันท่านผู้ชมต่างตั้งกระทู้คำถามนะคะขึ้นมาทันทีหลังจากที่แฟนนางงามบางกลุ่มนะคะที่บอกว่าพรฟ้าผิดอะไรและมันเกี่ยวอะไรนะคะกับประเด็นที่ทางบอสณวัฒน์นะคะออกมาพูดต่อหน้าสื่อค่ะทำให้งานนี้เกิดการขุดข่าวฉาวเก่าในอดีตขึ้นมาทันทีนะคะโดยมีไทม์ไลน์ story ดราม่าดังนี้ค่ะคือเมื่อช่วงกลางเดือนมิถุนายนนะคะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะทางด้านบอสณวัฒน์นะคะได้ถูกฟ้องร้องคดีละเมิดลิขสิทธิ์ประกวด Miss Grand Thailand และ Miss Earth สองพันสิบสี่ ค่ะโดยนางสาวกัลดาพรสิริเยี่ยมกรรมการบริษัท Organizer ไอ คิว จำกัดบริษัทที่รับสิทธิจัดประกวด Miss Earth Thailand ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พร้อมด้วยนางสาวปุณณิกาหรือว่าน้องพอลลี่และทนายความได้เข้ายื่นฟ้องนายณวัฒน์จำเลยที่หนึ่งและบริษัท Holiday Television จำกัดเป็นจำเลยที่สองเรื่องละเมิดเรียกค่าเสียหาย สี่สิบแปด ล้านบาทจากการใช้สิทธิ์จัดประกวด Miss Earth Thailand สองพันสิบสี่ โดยไม่สุจริตทำให้โจทก์ซึ่งปัจจุบันได้รับสิทธิ์จัดประกวดแต่เพียงผู้เดียวได้รับความเสียหายเนื่องจากจำเลยทั้งสองอ้างเป็นเจ้าของสิทธิจัดประกวดในปี สองพันสิบสี่ โดยโจทก์ได้ยื่นคำขอให้ศาลไต่สวนฉุกเฉินเพื่อให้คุ้มครองชั่วคราวห้ามไม่ให้จำเลยนำชื่อไปทำการจัดการประกวดซึ่งจะนำชื่อไปใช้พ่วงในการประกวดคัดเลือกตัวแทน Miss Grand สองพันสิบสี่ ที่จำเลยเตรียมจะจัดประกวดรอบตัดสินในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ปี ห้าเจ็ด แต่เรื่องราวดราม่าก็ไม่ใช่เพียงแค่นี้ค่ะเพราะว่าทางพรฟ้าปุณิกานะคะยังถูกขุดเรื่องข่าวฉาวนะคะในอดีตค่ะขึ้นมาอีกท่านผู้ชมอีกหนึ่งประเด็นนั่นคือสิ่งที่เธอค่ะตกเป็นข่าวนะคะเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดค่ะโดยในตอนนั้นนะคะเรียกได้ว่าเป็น Talk of the Town ค่ะที่ทำเอาช็อกวงการนางงามเป็นอย่างมากเมื่อได้มีข่าวนะคะว่าทางตำรวจค่ะได้จับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นค่ะกำลังมั่วสุมปาร์ตี้ยานะคะซึ่งหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวก็คือพอลลี่ปุณิการองอันดับสอง Miss International สองพันสิบสี่ ค่ะซึ่งยังคงดำรงตำแหน่งอยู่ในขณะนั้นและทางด้านของสาวพอลลี่หรือว่าปัจจุบันคือพรฟ้าค่ะและเพื่อนๆนะคะรวม สิบเอ็ด คนได้รับสารภาพว่าจัดปาร์ตี้เสพยากันจริงและถูกส่งตัวค่ะเข้ารับการบำบัดนะคะตามคำสั่งของคสช.พร้อมกับโต้ข่าวไม่มีเสียค่ะไม่ได้ท้องนะคะด้านคนสนิทยืนยันนะคะว่าชีวิตพอลลี่ไม่ได้ตกอับค่ะถึงขนาดที่จะต้องพึ่งพาสิ่งคลายเครียดและข่าวนี้เองค่ะทำให้เรื่องราวนี้กลายเป็นตราบาปติดตัวเธอมาตลอดค่ะจนทำให้ชื่อเสียงนะคะเริ่มหายไปจากวงการและต่อมากันท่านผู้ชมสาวพรฟ้าได้คิดที่จะกลับมาสู่การประกวดนางงามอีกครั้งจึงได้ตัดสินใจลงประกวด Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบ และสามารถเข้ารอบออดิชั่นผ่านไปได้นะคะจึงมีแฟนนางงามหลายคนค่ะตั้งข้อสงสัยว่าจะเป็นการผิดกติกาของกองประกวดที่ระบุเอาไว้ชัดเจนหรือไม่ว่าผู้เข้าประกวดเนี่ยจะต้องไม่มีประวัติต้องคดีใดๆมาก่อนค่ะเรื่องนี้นะคะทำเอาทางด้านของแม่ปุ้ยปิยพรในตอนนั้นค่ะผู้บริหารจาก ที พี เอ็น นะคะและผู้ถือลิขสิทธิ์การประกวด Miss Universe ต้องออกมาเคลียร์ค่ะด้วยการพาเจ้าตัวมานั่งพูดคุยในรายการนะคะเพื่อชี้แจงความชัดเจนเกี่ยวกับข่าวนี้โดยในคลิปนั้นค่ะทางด้านของพรฟ้าได้ระบุว่า การถูกจับกุมในครั้งนั้นตนเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเลย แต่ที่ไปอยู่ในห้องดังกล่าวก็เพราะว่านำเค้กไปเซอร์ไพรส์เพื่อน พร้อมกันนี้เธอค่ะก็ได้นำเอาหลักฐาน ซึ่งเป็นเอกสารจากฝ่ายทะเบียนประวัติอาชญากรรมยืนยันว่าที่ผ่านมาชื่อของเธอไม่เคยถูกดำเนินคดี หรือมีประวัติใดๆ เพื่อต้องการให้ทุกคนรับรู้ว่าความจริงเป็นอย่างไร ไม่อยากให้เรื่องราวในอดีตมาทำให้ทุกคนยังเข้าใจผิดในตัวเธออยู่
คิดว่าตลอดระยะเวลาห้าปีเต็มที่ผ่านมามันก็เป็นเหมือน ห้วงดำของชีวิตหนูเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
คิดว่าไม่น่าจะมีความสุขเออไม่ไม่เกิดอะไรขึ้นฉันไม่รับไม่รู้หรือเป็นยังไง
ค่ะ คือจะบอกว่ามันเป็นตราบาปที่เราได้รับ
อ่า อืม
เพราะตอนนั้นถามว่าเราเกิดเหตุมา
อืม
เราผ่านกระบวนการของกฎหมายมา
อืม
เราพิสูจน์ตัวเราแล้ว
อืม
ว่าเราบริสุทธิ์
อืมอืม
แต่
เดี๋ยวนะเคยเคยเอาหลักฐานยืนยันการบริสุทธิ์ของตัวเองเนี่ย
ค่ะ
ออกมาไม่เคย
ไม่เคย ไม่เคยเพราะ
ได้แต่พูด
เพราะเราไม่มีโอกาส
หนูไปที่นั่นทำไมเนี่ย
ไปวันเกิดเพื่อน อันนี้แหละคือสิ่งที่เรารู้สึก
อ่า เพื่อนนั้นเพื่อนสนิท
เพื่อนสนิทเพื่อนสนิทค่ะ
แล้วแล้วหนู เดี๋ยวนะเพื่อนสนิทหนูหนูรู้มาก่อนไหมว่าเพื่อนคนนี้เขาเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ค่ะ ไม่รู้ อันเนี้ยไม่รู้
เออเออ
รู้แค่ว่าโอเค เรามีเพื่อนสนิทอยู่นั้นอะสามคน
เออ
รวมตัวตัวหนูก็ไปสามคน
เออ
เราก็ไปวันเกิด Happy Birthday จะสังเกตว่าตอนนั้นอะเราสภาพคือกำลังจะเข้านอนค่ะแม่แล้วสภาพก็คือไม่ตรงไม่ตกแต่งนงแต่งหน้าใส่ชุดนอนไป
อืม อืม
Happy Birthday เสร็จอะก็ยังอยู่ในนั้นอยู่ อยู่ไปสักพัก
อืม
มีเจ้าหน้าที่มา เขาก็ขอเชิญตัวไปโรงพัก
อืม อืม อืม
ขอเชิญตัวเราไปโรงพักเสร็จเขา
ทั้งแก๊งอ่ะ
ทั้งแก๊งเลยทั้งแก๊งเลย
เออ
ทั้งกลุ่มตรงนั้น
แต่เดี๋ยวก่อน
ค่ะ
ก่อนที่จะไปโรงพัก
ค่ะ
มันก็จะมีการถ่ายรูปถ่ายรูปประกอบคดีว่างั้นเถอะเออ
ใช่ ใช่ใช่เราก็ยังเออเอออยู่ว่าเอ้ามันเกิดอะไรขึ้น
อืมอืม
แต่ว่าอ่ะเขาเชิญเราไปโรงพักเราก็ไป เพราะเราเพราะเรา
แล้วก็ถ่ายรูปไอ้ที่เห็น นั่งอยู่บนที่นอนนั่นก็คืออ่าอ่า
ใช่ใช่ซึ่งเราก็งงๆว่ามันคืออะไร แต่ก็คงไม่มีใครแบบเงยหน้าให้เจ้าหน้าที่ถ่ายรูปใช่ไหมคะแม่
อืม ค่ะเออเออ
ใช่ แล้วเราก็ไปโรงพักโดยที่เรารู้สึกว่าเราบริสุทธิ์อะ
เออ
เราไม่กลัวอะไร เราก็ไปโรงพักแต่เขาจับให้เราถือภาพถ่ายรูปจึงเป็นภาพนั้นออกมา
อืม อืมอืม อ่าอ่าอ่า
ใช่หลังจากนั้นก็จะมีกระบวนทางกฎหมายต่อมาว่าให้เราพิสูจน์ตัวเองในการเข้าสถานบำบัดจนครบ
อืม อืม
สิบห้า วันเพื่อทดสอบว่าเรามีไหม
อืมอืม เออแล้วผลที่อ่าสถานบำบัดออกมาเป็นไงลูก
ไม่มี
เอออันนี้อันนี้โกหกไม่ได้บอกไว้เลยว่าเพราะว่า
ไม่มี มีหลักฐานชัดเจน
เออหนูมีหลักฐานที่เป็นเอกสารมีใช่ไหมอันนี้ก็เป็นหลักฐานตามกระบวนการยุติธรรมซึ่งหนูก็ไม่เคยเอาออกมาโชว์ที่ไหนยังไง
มีค่ะ ใช่ใช่ ไม่เคยเอาออกมาโชว์ เพราะว่า
รู้สึกว่ามัน
เราเราไม่มีโอกาสตรงนั้นซึ่งตอนอันนี้อันนี้หนูพูดจริงๆว่าหนูต้องขอบคุณทาง
อืม อืม เออ
ที พี เอ็น จริงๆ ขอบคุณทางกองประกวดจริงๆที่ หยิบยื่นโอกาสตรงเนี้ยให้หนูได้เปล่งเสียงออกมาว่าเฮ้ยวันนี้เราพิสูจน์ตัวเองมาแล้วนะ
อืม อืมอืม
เรามีหลักฐานชัดเจนแล้วนะ
อืม อืม
ในห้าปีที่ผ่านมาเราหลุดพ้นแล้วอะ
เออ หลุดพ้นแล้ววันนี้วันนี้หลุดพ้นนะคะวันนี้เป็นกำลังใจให้
<laughs> จริงค่ะ
วันนี้หลุดพ้นแล้วว่า
ซึ่งถามว่าหนู
เออ เออ
หนูออกมาได้ไหมหนูไม่ออกมาก็ได้
อืม
แต่การที่หนูออกมาอย่างน้อยมันทำให้คนที่เจอปัญหาแบบหนูหรือแม้แต่กระทั่งคนที่ผิดพลาดคนไม่ผิดพลาดคนที่กำลังจะผิดพลาด
อืม อืม
มันทำให้หนูมันทำให้เรียนรู้ผ่านชีวิตหนูว่า
เออ
ถ้าเราเจอเรื่องหนักขนาดเนี้ยเราพิสูจน์ตัวเองมาขนาดเนี้ยสักวันหนึ่งมันจะต้องเป็นวันของคุณที่คุณก้าวผ่านมันมาได้
อืม อืม คือใน
ซึ่งหลังจากข่าวนี้ค่ะกำลังเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากมายในวงการนางงามนะคะยังมีการถกเถียงถึงความเหมาะสมรวมถึงดราม่าต่างๆค่ะที่กำลังเกิดการปะทุออกมาเรื่อยๆนะคะทางเพจหลักค่ะก็ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการนะคะจากองค์กร Miss and Mister SupranationalThailand เป็นข้อความว่าเนื่องด้วยองค์กรมีความมุ่งเน้นที่จะสร้างสุดยอดของนิยามใหม่ด้วยพลังแห่งความฝันและความแข็งแกร่งแห่งความร่วมมือพร้อมทั้งตั้งใจผลักดันคนรุ่นใหม่ New Generation ให้มีโอกาสในการแสดงศักยภาพและความสามารถของตัวเองจนถึงขีดสุดเพราะเราเชื่อว่าคนรุ่นใหม่จะกลายเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมในอนาคตอันนำไปสู่การเกิดไอเดียใหม่ๆที่จะเข้ามาตอบสนองความต้องการของแฟนนางงามและสังคมร่วมกันได้อย่างไม่มีขีดจำกัดองค์กร Miss and Mister SupranationalThailand ยังเป็นมากกว่าเวทีการประกวดความงามนั่นคือประตูสู่โอกาสในการเติบโตก้าวหน้าใช้ชีวิตสร้างความมั่นคงและปลุกความเชื่อในตัวเองพร้อมทั้งยังสามารถต่อยอดความสำเร็จไปในอนาคตยังมุ่งมั่นสร้างสรรค์เวทีในความแตกต่างอย่างโดดเด่นให้กับเวทีการประกวดความงามคือมีจุดมุ่งหมายคือการสร้างสังคมแห่งการประกวดนางงามเชิงบวกเป็นความสุขและความบันเทิงให้แก่แฟนนางงามพร้อมทั้งผลักดันคนในวงการเดียวกันให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จอย่างภาคภูมิทางองค์กรจึงมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะเปิดโอกาสให้แฟนนางงามทุกท่านสื่อมวลชนทุกสำนักรวมถึงอินฟลูเอนเซอร์และเพจนางงามทุกภาคส่วนได้มีโอกาสร่วมมือกันในการส่งต่อทุกแรงบันดาลใจเพื่อการแบ่งปันเนื้อหาการบันทึกเทปการถ่ายทอดสดทางภาพและเสียงโดยไม่มีปิดกั้นสัญญาณใดๆทุกประการทุกกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวงการประกวดความงามในประเทศไทยจะมีความปิติยินดีที่พร้อมจะส่งต่อเรื่องราวแห่งความสุขความสามัคคีเห็นการร่วมมือร่วมใจกันกระทำการใดๆเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของแฟนนางงามได้อย่างไม่หยุดยั้งเป็นอันดับสำคัญนำไปสู่การลดความเหลื่อมล้ำยุติการก่อให้เกิดความรุนแรงและสร้างสังคมแห่งความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันค่ะท่านผู้ชมคะก็เอาเป็นว่าเรื่องราวดราม่าทั้งหมดทั้งมวลที่มันเกิดขึ้นนะคะจะจบลงอย่างไรหรือจะมีทางออกแบบไหนค่ะฝ่ายใดจะออกมาเคลียร์หรือชี้แจงเพิ่มเติมอีกหรือไม่คงต้องรอเวลาที่เหมาะสมค่ะเพราะเชื่อว่าทุกอย่างค่ะก็มีเหตุผลในตัวเองเสมอดังนั้นทุกคนก็ควรจะเสพข่าวอย่างมีสติและไตร่ตรองความจริงทุกครั้งจะเป็นดีที่สุดนะคะ
ค่ะ Happy New Year นะคะ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า หรือ สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ขอให้แฟนๆ TOP DARA ทุกคนมีความสุขมากๆ เฮงๆ ปังๆ และทำกิจการอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะคะ และที่สำคัญที่สุด ขอให้ทุกคนมีกำลังใจ มีพลังใจที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ นานาไปตลอดทั้งปี และมีความสุขทั้งปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ